สายช่างอย่างเราต้องมีการทดลองโดยการซื้อเครื่องไอ้พวกนี้มา
เครื่องอะไรครับ
Yes
นี่
พี่จะตัดหัวเทียนออกให้ดูให้มันมีเขาเรียกว่าจุดโดดที่บังคับโดดอะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ครับผม ทุกคนทุกคนเคยสงสัยไหมเคยเห็นการทำงานของหัวเทียนไหมใครเคยเห็นมั้งนิกกี้อ้าว
หายตัว
อ้าวเดินหนีกันหมดเลย
มึงเอาไปซ่อนทำไม โอ้โห กำลังจะหันมาถามนี่
เดินหนีกันหมดเลยอะ
ทุกคนเคยเห็นไหมการทำงานของหัวเทียนเนี่ยที่มันมีประกายไฟออกมาที่ปลายหัวเทียนเนี่ยเขาทำงานยังไง
มันอยู่ในเครื่องใครจะไปนั่งมองเออ
อืม ใจเย็น
ตอนที่เราลองไงเราลองสตาร์ทเปล่าที่จี้กับเครื่องอ่ะมันก็เห็น
อันนั้นมันกระพือ
แต่มันเห็นแค่แป๊บๆเราเคยเห็นแบบระยะยาวๆไหมแบบทำงานแบบต่อเนื่องอ่ะวันนี้ก็เลยซื้อของในแอปส้มมา
เออ
ทดลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงเปล่าสำหรับไอตัวทดลองหัวเทียนเนี่ย
แหมลืมลืมแกะออกอ่ะพี่น้องไม่ได้ใส่แตงกวามาให้วะ
ทำไม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ มึงช้าทุกคน
ไม่ทัน
สายช่างอย่างเราต้องมีการทดลองโดยการซื้อเครื่องไอ้พวกนี้มา
เครื่องอะไรครับ
มันเป็นเครื่อง test หัวเทียนแต่เราไม่รู้หรอกว่ามันใช้ว่ามัน
เละหมดแล้ว
ใช้งานได้
โง่จริงๆไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลยโอ๊ย มึงหายทำไมเนี่ยต่อหน้าตาเครื่องเป็นแบบนี้นี่ยี่ห้ออะไรวะอ่านนี้
หัวเว่ย
ฮะอืมไม่ใช่เหรอวะ
สปาร์คพัท
อ่าเป็นเครื่อง test หัวเทียนว่าการทำงานของหัวเทียนเนี่ยประกายไฟที่ออกมาที่ปลายเนี่ยมันสวยขนาดไหนมันเสถียรขนาดไหนหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเครื่องมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เหรอ
เออ
จะบ้าหรือไง
มาทดลองกันดีกว่าครับว่าเครื่องอ่ะมันจะใช้ได้จริงไหมโดยที่สั่งมาจากแอปส้มในราคาห้าร้อยกว่าบาท
ว้าห้าร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะลูก
เอามันมีเก็บไหม
มันเหงาอ่ะ เหมือนมันเหงา นี่ครับหัวเทียนวันนี้ที่เราจะมาทดลองก็จะมีหัวเทียนนี่หนึ่งเลยเป็นหัวเทียนเก่าแล้วนะอันนี้ใช้แล้ว สามเขี้ยว
ดูว่าไฟมันจะโดดไปไหน
เห็นไหมครับ อ่าหัวเทียนมีสามเขี้ยวหนึ่งหัวแล้วก็เป็นหัวเทียนที่เป็นหัวเทียนใหม่เลยเขี้ยวธรรมดา นะครับสองหัวเดี๋ยวเราจะมาใส่ดูกันแล้วก็มีหัวเทียนหัวเทียนเข็มด้วยนะ หัวเทียนเข็มโอ้โหเราเนี่ยนะ
มันแพงไหมล่ะมันต้องเก็บดิมันแพง
เอาเดี๋ยวลองก่อนเลยลองของแพงก่อนเลยนี่
มันแพง
แล้วก็มาดูหัวเทียนเขียวเฮ้ยหัวเทียนเข็ม นี่ครับปลายมันจะเป็นเข็ม มาดูว่าไฟอันไหนมันจะโดดแรงกว่ากันอ่ะนี่เขามีคู่มือมาให้ด้วยใช้ป่ะคู่มือ
ไม่ต้องใช้อย่าแก่นะอย่านะอย่าเปิดนะ
ทำไม ไม่มีคู่มือ
มามันไม่มีภาษาไทยอย่าเปิดนะจีนล้วน อ่านได้ตรงงงเหมียว
เฮ้ยนี่อ่ะ
ลองอ่านให้ดูหน่อยดิ ไม่มีหรอก
เออนี่ไง
ภาษาอังกฤษ
Maintenance Service
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
yes
น่
One, two, three, three.
Mm, it's working time in your home atomic freak in the entire story.
ในในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ
โอ
มีตัวเครื่องหนึ่งเครื่อง
้ นี่ ที
และมีสายสายชาร์จที่เป็นสายไฟ
three year warranty
อืม
มาเสียบเลยทำการทดลอง
อื
นี่เขาก็จะมีกล่องมาให้เราเห็นเราก็จะเอาหัวเทียนเข้าไปดูเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างเขี้ยวเข็มกับหัวธรรมดาเนี่ยหัวเข็มกับหัวธรรมดาเนี่ยอันไหนไฟมันออกเสถียรกว่ากันแล้วออกดีกว่ากันของใหม่นะใส่เข้าไปเนี่ยเขาวางไว้แค่เนี้ย
ม อย่าไปกลัวสิ ใช
แล้วเขาก็ปิดแล้วเขาก็เสียบปลั๊กรุ่นนี้
่ สมัยวัยรุ่นนี่วิธีการทำให้ไฟแรงพี่น้องทำยังไง
ปึ๊บ ทำยังไง
เวลาเล่นรถอะ
อ่ะ
ตัดเขี้ยวเหรอ
ไม่ไม่ไม่เคยทำหัวเทียนเลย
เหรอ
มันควบ
คือมันแรงด้วยตัวมันเองเลย
มันควบคุมไม่ได้อะ
เหรอ
อ๋อหัวเทียนมันมันควบคุมยากกว่าน้ำมันกว่าระบบอื่นใช่ไหม
ถ้าถ้าอย่างเต็มที่ก็ขยับแถบจานไฟอะ
อืม
อันนั้นคือปรับไฟใช่ไหม
เป็นการชิงจุด
ปรับให้มันแก่ให้มันอ่อน
อันนั้นน่ะคือปรับแก่อ่อนถูกต้อง
อืม
อ่า
อันนั้นคือเราเรารู้ด้วยตัวเลขรู้ด้วยองศาแต่หัวเทียนอะเราเรารู้แค่ว่าแรงก็คือแรง
อ่า อ่า
อือฮึ
แต่แล้วเราเราจะไม่ยุ่งกับหัวเทียนที่มันที่มันปรับต้องไม่ได้
อ่าฮะ
อืมอ่ะมาดูเอาเอาเป็นหัวเอาเป็นหัวธรรมดาก่อนไหม
เพราะว่า ถ้าถ้ามันถ้ามันแรงไปมีผลหัวลูกสูบนะ
หรือว่าเปิดคู่เลย
เปิดคู่แล้ว เปิดเดี่ยวก่อนก็ได้
อ่าเปิดเดี๋ยวเนี่ยอ่ะเปิดเดี่ยวก่อน
โหขี้กลัวชิบหายเลย
เย็ดเอ้ามึงคำว่า safety อ่ะคุณคำว่าเข้าใจคำว่า safety ไหม
ขี้กลัวไม่ได้เรียก safety เรียกขี้กลัว
เหมือนจะดูกันนะครับว่ามาเปล่าปึ๊บ
เปิดเลยอย่าไปกลัวดิ เออน้องๆให้ได้ได้ยินเสียงด้วย
ได้ยินเสียงไหม มันมองไม่เห็นอาจจะแสงอาจจะต้องใส่อยู่ในที่มืด
ลองเอามือจับดิ
ได้ยินเสียงไหมล่ะ
ไม่เห็นเหรอ ปกติมันจะเห็นนะ มาทำในกล่องมืดๆดีกว่า
ใช่
เออ
ดูนะดูที่หัวนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูนะเห็นป่ะเห็นประกายไฟป่ะมันออกตรงกลางโอ้ย <laughs> มันออกตรงกลางมาเรายิ่งเร่งเยอะเห็นไหมเห็นยังเห็นไหมในกล้องเห็นป่ะเห็นบอกวิ่งอยู่นะ
ไฟไม่แรง โดดมั่วซั่ว อันนี้คือโดดมั่วซั่ว
เปลี่ยน
ดูดูหัวเข็ม
ดูหัวเข็ม
ดูหัวเข็ม
อ่าดูหัวเข็มนะ
หัวเข็มจะเสถียร ไฟจะขึ้นเป็นแนวตรง
อ่าเห็นไหม
เห็นไหมม่วงเลยเห็นปะ
โอ้
เห็นปะที่เขาใช้หัวเข็มกันเพราะอะไร เพราะอย่างนี้ การจุดระเบิดเสถียร
แม่นยำ
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่ปลายแหลมเลยอยู่ที่จุดเดิมอ่า
อุ้ย
อ้าวจับก่อนนี่มันร้อนหน่อยเฮีย
ไม่รู้
มันบอกได้เหรอ
รู้เราเราต้องเป็น professional ดิเราจะไปจะจะยื้อจะยื้ออย่างนี้
ไม่ได้ดิไม่ได้
ใครก็จะไปเชื่อถือเราล่ะ
ขอทำด้วยอ่ะ
safety safety ดูดูดูนี้
จอดดิ โอ้ยอันนี้มั่วซั่วเลยดู
ไม่อันนี้แตกข้างแล้วด้วย
อันนี้ ได้ดูดิ
นี่หัวเทียนเก่า นี่ไงเห็นปะเห็นไหมหัวเทียนออกข้างจะเป็นแบบนี้ครับน้องๆนี่คือหัวเทียนเสีย
ไม่ออกปลาย อ่า ไม่ ไม่ออกที่ปลายนะออกที่โคนแทนเห็นปะ
เอา
มั่วซั่วไปหมดเลยนี่คือสามเขี้ยว
เปิดสุดยัง
มาสุดแล้ว นะครับเอาลองใส่คู่ดิลองเช็คคู่อันนี้คือหัวเทียน
อยากจะตัดที่เขาบอกให้ตัดแค่นี้
ตัดเขี้ยว
ใช่ป่ะ
เพื่อ
ไม่รู้ไม่เคยรู้มาก่อน
ให้เฮ้ยมีอีกอย่างหนึ่ง
ให้มันเกินมาไงแล้วแล้วไฟมันจะวิ่งอย่างนี้หา
มี มีอีกอย่างหนึ่งเขาทุบไอเนี่ยเซรามิก
โอ้ยก็ลองดูดิลองดูดิ
เคยเคยเจอสมัยก่อนอ่ะเขาทุบเซรามิกข้างในเนี่ยให้เหลือแต่แกนเขาบอกว่าจากหัวเทียนบอดแล้วมันใช้ได้อีก
อ่ะเคยป่ะ งั้นก็ลองอันนี้ดิ
อุ้ยอุ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ย
อันที่มีสี่เขี้ยว
เออทุบดิแทงเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ไขควงตี ตีให้แตกเพราะอันนี้เสียแล้วครับ
เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่าสี่เขี้ยวไฟมันจะออกตรงโคนโคนเนี่ยโคนโคนแกนเหล็กอ่ะมันไม่ได้ออกที่ปลายหัวเทียนอ่ะ
อ่าใช่
อืม
มันก็เลยจะเป็นหัวเทียนเสีย
อ่า
อ่ะไปทุบสิ
มานะ
ไปทุบไปทุบความห่างที่เรียนมาปวชหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียนมาเขาบอกว่าหนึ่งใบเลื่อย
อ่าหนึ่งไปเรื่อย
ใบเลื่อยถูเงี้ย
ก็คือไม่เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยไปเรื่อย
พอดีพอดี เลื่อยอะ
ความห่าง
high speed อะเลื่อย high speed เลื่อยเหล็กอะ
ความห่างไกลทำให้เราคิดถึงกัน
อืมเฮ้ยเรามาดูไอ้รถที่ขี่ทุกวันไหม
พี่จะตัดหัวเทียนออกให้ดูเหล็กเนี้ยให้มันเหลือแค่ครึ่งเดียวให้มันมีเขาเรียกว่าจุดโดดที่บังคับโดดอ่ะ อ่าที่ไม่ใช่แบบกว้างจนโดดมั่วโดดซั่ว นี่ เห็นไหม พี่คิดว่าไฟมันน่าจะวิ่งแบบเนี้ยวิ่งเข้าอย่างนี้อย่างเดียวเลยเนี่ยวิ่งเข้าอย่างนี้อย่างเดียวเลยกับอีกอย่างหนึ่งที่ ที่ตอนล่าสุดที่เห็นเด็กเด็กซิ่งเด็กแว้นเด็กโจเด็กโครงไก่ทำกันตัดเขี้ยวทิ้งไปเลย
เก็บให้กูเคี้ยวบ้างเถอะ
จะโดดไปหาอะไรอ่ะ
นั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเราลองต่อเดี๋ยวเราลองต่อว่าเขาทำทำไมกันมึงบ้าหรือเปล่านี่คือหัวที่ก่อนตัดอันนี้คือหัวที่วิมตัดแต่งโมซิ่งแล้ว การกระโดดจะเป็นเหมือนหัวเทียนเข็มเลย ดูนะ นี่ เห็นไหมดูดิเฮ้ยพี่น้อง เฮ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะ
อันไหนครับ
ตอนที่ผมตัดแต่งอะ
เฮ้ยอันที่ตัดออกมันออกตรงนะแต่มันออกข้าง
วิ่งวิ่ง วิ่งเหมือนหัวเข็มเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ยผมว่ามันเฟี้ยวว่ะ
ถ้าตัดแล้วเหรอสรุปแล้วตัดดี
มันก็โดดหัวเข็มดีนะ
อืมออกเป็น
เนี่ย
ออกเป็นจุดเดียว
กับอันเนี้ยมันโดดแบบ
โดดมั่วซั่วโดดเป็น
วิ่งอยู่เงี้ย
โดดขึ้นอย่างเงี้ย
ตรงไหนใกล้สุดตรงไหนไปไวสุดมันก็ไปขึ้นก่อนเงี้ย อ่ะของพี่ว่าไงนะ
อันเนี้ยเมื่อกี้อันอันไออันสามทางเนี่ยมันตัดยากแต่ต้องเอาอันนี้มาเดี๋ยวมาบีบออกได้
ตียัง
โอ้โห เซรามิกเนี่ยที่เพี้ยงกระจกแตก
นี่แหละ
ใช่ เนี่ยตัวนี้ทั้งอันอ่ะ
อ่ะได้ยังได้แล้วเนี่ย
เนี่ยเขาเขาบีบแค่นี้แหละ
แตกเลยเหรอ
บุบเลย
เขาบอกว่าอ่า เวลามันบอดให้บีบเซรามิกทิ้ง
นี่คือสูตรโบราณเลยนะ
ใช่โบราณเขาทำไมเขาถึงใช้ได้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอ่ะลองใส่ดูมาครับ เปิด ก็เหมือนเดิมแต่เหมือนมันจะเข้าไปข้างในเกินมันก็โดดเหมือนเดิม
อืมมันต้องหาที่มันไม่ติดแล้วอะ ที่ไฟไม่ออกแล้วอะมาทดลอง
อืม ที่ไฟไม่ออกแล้วไม่มี
ใช่
ไม่มีไม่มีที่ไฟไม่ออกแล้ว แต่เขาเปรียบเทียบมามาเห็นเห็นแล้วคือตัดเนี่ยไฟออกมันหัวเข็ม
เนี่ยตัดซิ่งแบบนี้
อ่าตัดซิ่งตัดปลายซิ่ง
เทียบเทียบให้ดูเมื่อกี้เทียบดูป่ะวะ
กับหัวเข็มเทียบยัง
เทียบยังวะ
ลองดูอีกทีนี้เมื่อกี้มองไม่เห็น เป็นไงอันนี้คือตัดกับไม่ตัด โอ้ยแต่อันที่เป็น อันที่เป็นตัดนะมันออกมันออกม่วงกว่าไอ้ที่เป็นหัวเข็มอีกอะ อ่า
อืม
เร่งได้เราจะให้ไฟแรงก็เร่งให้สุด
อืม
เปิดอ่อนก็ได้เปิดแรงก็ได้
เฮ้ยแม่งเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเอาไปตัดเพิ่มดิ เอาไปตัดแบบแนววัยรุ่นทรงโครงไก่
นะ
ฝากไว้ในช่องฟิตนะ หวานเจี๊ยบ
วัยรุ่นโครงไก่เขาตัดไงครับ
แม่งตัดเขี้ยวทิ้งไปเลย
ตัดเขี้ยวหลังทิ้งไปเลยเหรออ้าวแล้วมันจะไปโดดกับอะไรอ่ะ
อืม ก็นั่นไงจะลองนี่ไง
โดดกับหัวสูบเหรอ
อืม ผมว่ามันก็โดดมาที่นี่แหละ
โดดออกข้างมาอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ผมว่าอย่างนั้น
ไหนลองดูให้กล้องดูชัดๆดิ
นี่
เนี่ย
ทรงวัยรุ่นโครงไก่ตัดเขี้ยวทิ้ง
ไม่มีเขี้ยว คุณคิดว่าไงครับ
นี่คือวัยรุ่นปัจจุบันเขาทำกัน
เคยเคยไหมแต่งรถคุณเคยไหมยุคเก้าศูนย์คุณเคยตัดคุณไหม
ไม่เคยยุ่งกับหัวเทียนเลย
<laughs> มา
เรื่องจริง
มาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้จริงป่ะ
ได้แต่หาว่าหัวเทียนอันไหนใส่แล้วเย็นไม่แก๊ก
เหรออ่าเพราะว่าถ้าไฟแก่มันชอบแก๊สใช่ป่ะ
อืม
อ่ะมาปิดม่าน โอ้โห โอ้โหโอ้โห
วิ่งลั่นอ่ะ
เอออยากเห็นเขาต้องว่ามันต่ำ โห
โดดมั่วซั่วโดดมั่วซั่ว
อ๋อกูรู้แล้วทำไมเด็กๆชอบ
นะ อ่า
มันระเบิดได้
มันน่าจะยิงแน่นอนพี่เอาไปใส่รถดิ
อยากรู้
เอาไปใส่รถดิ
อยากรู้
เอาหัวเทียนที่ตัดเขี้ยวแล้วลองโมซิ่งใส่รถดูดิ
อ่า ลองไปใส่รถดูว่า
ดูดิอาการจะเป็นยังไง
ลากเทรลเลอร์มาเลยเดี๋ยวติดบนเทรลเลอร์มาเดี๋ยวเราติดติดเปล่าๆให้ดูก่อนว่าตอนที่หัวเทียนดีๆอ่ะรถมันเดินแบบไหนแล้วพอใส่หัวเทียน ไม่มีเขี้ยวเข้าไปรถจะเดินอีก
อ่า
เป็นยังไงไปรอดู บ้านเราง่ายๆรถบ้านเรา เดี๋ยวลองติดเปล่าๆดูก่อนอย่าเหยียบอย่ายกล้อ มัน มันจะเหยียบทำไมล่ะ
ให้มันดูเร้าใจไง
อ๋อ ให้มันเดินแป๊บนึง เครื่องมันยังเย็นอยู่ ปกติ เดินมาปกตินะ ไปเปลี่ยนหัวเทียน ที่ขันบล็อกหัวเทียน ยังไงรถเข้าป่าอุปกรณ์เยอะ
แรงดีคือ
มันแรงดีมันเอามือหมุนออกไง
เอ้าที่หมุนมาไม่ใช่หัวเทียนเลยเหรอ
ไม่มีเขี้ยวครับใส่รถฮะ
ที่มันได้เมียโอ้โห ชอบหนาๆเนี่ย
หัวเทียนเข็มครับเดี๋ยวเอาไปเช็คเดี๋ยวเอาไปเช็คดูเลย
เฮ้ยอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเห็นเลยว่าไฟโดดข้าง
นี่นี่เอ้า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเช็คเดี๋ยวไปเช็ค
เนี่ยเห็นเลยว่าไฟโดดข้าง
อ่า
เพราะว่านี่จุด
อันนี้เดี๋ยวไปใส่เครื่อง
spark อยู่อย่างเงี้ย
อ่า
อ่าตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยปั๊ม
ขาวแค่นี้
มาอันนี้เรามาใส่หัวเทียนที่ไม่มีเขี้ยวไปก่อน เออมีเครื่องนี้มันก็ดีนะเราสามารถมองเห็น ปั๊ม
แล้วตดที่ผายอ่ะ
อาจจะเดินปกติก็ได้
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่มีผล
เออ
รถติดปกติติดง่ายเหมือนเดิม
ยังเป็นหัวเทียนใหม่อยู่อ่ะ
อืมมันติดง่ายเหมือนเดิม แต่อันนี้ไม่ใช่หัวเข็มนะ
อืม
แต่มันเดินมันหัวเข็มนะแต่ถ้าเราเอาหัวธรรมดาใส่ไปคันนี้มันจะเดินกลับคืนนะ
อืม อืม ต้องลองดู
นี่นี่คือหัวเทียน หัวเทียนตัดเขี้ยว
รัดหมดเลย
เฮ้ยหัวเทียนตัดเขี้ยวปกติว่ะ
เออเว้ย
มาดูอันนี้ก่อนดีกว่า
หรือไปหัวเชียงใหม่
มาดูหัวเทียนที่ออกมาจากเครื่องดีกว่าว่า
นั่นแหละ โอ้โหดำปีเลย
นี่ นะ
อืม เม็ดเล็กนิดเดียว
แต่แต่เทียบแล้วอะอะไรรู้ป่ะที่ตัดเขี้ยวไฟแรงกว่านะ
อืมไฟมันยาว
อืม
ไฟมันยาว
มันจะมีผลเรื่องความร้อนไหมถ้าถ้าไฟไฟแรงเกินไป
มีแน่นอนแหละ มีแน่นอน
ผมว่าน่า
หัวเทียน
แหละ
จะมีนะ
แก่ ลูกอาจจะละลายได้ไหมเพราะว่าเห็นเลยว่าไฟที่ออกมาเป็นสายสีม่วงออกมาเลยอะแล้วเออหัวเทียนเข็มของใหม่ของเก่าไฟออกเหมือนกันไหมลอง
เขาวิ่งรอบสองรอบ
เหมือน
แสงไฟเท่ากันไหมเปิดสุดไปเลยนี่หัวเทียนเข็มทั้งคู่นะครับของใหม่ไฟใหม่เอาไฟเก่า
เหมือน เลือกใช้หัวเทียนเข็ม
แล้วเขาสรุปว่ายังไง
อ๋อพี่เปิดคลิปว่าอะไรล่ะ
ก็ลองนี่ไงลองเครื่องไงว่าเครื่องมันใช้ได้ไหม
อ๋อเครื่องมันใช้ได้อยู่แล้ว
เออเครื่องมันใช้ได้
ไม่ได้มาทดสอบเครื่องมาทดสอบหัวเทียน
ทดสอบเครื่องด้วย
โอ้โหจะสอบเครื่องทำไมไม่ได้จะเคลมประกัน
เพื่อมันใช้ไม่ได้ เพื่อมันใช้ไม่ได้ไง
มันใช้ได้ดิ
อันนี้เสียเต็มเต็มเต็มเลยนี่เสียจริงเพราะว่ามันไม่ได้ไปออกปลายปลายเหล็กนี่ครับมันออกโคนเหล็ก
เนี่ยเครื่องเอาไม่เชื่อใส่รถดิ
อืม อยากรู้ อันนี้คือเสียแท้ๆแล้วเดี๋ยวมาดู บึบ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 ติดได้เหมือนเดิมทำไงอะ
ก็แสดงว่า
รถดี
มันวิ่งสะดุดแน่นอนล่ะ อันดับหนึ่งอ่ะ
ปั๊บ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 
ถ้าไม่ติดก็อีกเรื่อง
มีสะดุดอ่ะมีสะดุดกับไม่ติด
โอ้เครื่องนี้เขาการันตีมาว่าพวกช่างโอ้โหดูดิแป๊บเดียว แป๊บเดียวดำแล้ว
ไม่
ว่าธรรมดา
แฉะด้วย
รถเราน้ำมันหนา
ผมว่าผมว่าเผาไหม้ไม่ดีว่ะ
มาถึง
มันต้องเป็นน้ำมันแห้งนี่นี่เปียกหัวเลย
เปียกแสดงว่าใช้ไม่เท่าไหร่ครับบอดแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยดีเห็นปะเป็นน้ำมันเปียกเออแสดงว่าจุดระเบิดไม่ดีแพงสำหรับน้องๆ
อ้าว
เดี๋ยวเท่าไหร่สี่ร้อยเท่าไหร่
แน่นอน
สตาร์ท
สามร้อยกว่า
โอ้ยยืมไม่ออกมาตรงไหนเขาสี่ร้อยเจ็ดสิบ
เฮ้ย
เบาดับไม่ได้จริงๆแล้วมันไม่ดับไง ไม่ได้เลยหัวเทียนไม่ดีคือเบาดับเลยอ่ะ
อืม
อาจจะขี่ได้
อาจจะเย็นอยู่
ไม่เย็นมันมันในนี่แล้วนะเมื่อกี้หัวนั้นมันไม่ดับอ่ะ
อืม
เอาง่ายๆเดี๋ยวต่อไปเวลาจะเข้าป่าเขาพกเครื่องนี้ไปด้วยเวลาหัวเทียนบอดหัวเทียนมีปัญหาก็เอาออกมาเช็ค
เอาไปเสียบปลั๊กเนี่ย
เอาไปที่ไหนวะ
ไฟไม่มีอ่ะ
เนี่ยฮะ นี่หัวเทียนเดิมของคันนี้เลยนะหัวเทียนเข็มอันเก่าอ่ะ
เดินได้เลยไหม
เบาไม่ดับอันนี้ติดแต่เบาไม่ได้เบาดับเบาดับเบาดับ คือตอนนี้ปัญหาเลยหัวเทียนบ้านเราแม่งบอดบ่อยมากสมัยก่อนอะ
อ่า
แล้วบอดทิ้งบอดทิ้งบอดทิ้งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันบอดจริงไม่จริงใช่ป่ะเราไม่มีอะไรเช็คอันนี้มีเครื่องเช็คแล้วรู้แล้วสบายทีนี้ประหยัดตังค่าหัวเทียนแต่ซื้อเครื่องมาห้าร้อยกว่าบาทนะ
แจ๋ว ใช่
เครื่องเนี่ย ในแอปสีส้มห้าร้อยบาท
อ่า
ใช่
ไป อี พี นี้ได้คำตอบแล้วครับหัวเทียนดีไม่ดีก็ดูแล้วกันคอมเมนต์มาสำหรับใครที่มีหรือใครที่อยากใช้ก็ไป search หาดูครับ
ยืมได้ไหม
ได้ให้ยืมได้
เดี๋ยวจะเอาเอาไปใส่หัวเทียนยิงในท่อสมพงษ์อ่ะ
อ๋อได้ได้ได้โอเค
เฮ้ยเฟี้ยวเลย
เวลาเวลาผ่อนมาแล้วเราก็เปิดเครื่องปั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 ง
อ๋อทำได้นะทำได้นะ
ต่อไฟออกไปใช้
เพิ่มเพิ่มโวลต์โอเคครับไปครับฝากไว้ด้วยครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นการเอาเครื่องที่เราซื้อมาลองให้ดูว่ามันใช้ได้จริงเปล่า หัวเทียนตัดเขี้ยว ตัดหรือไม่ตัดดีวะ
อืม ซื้อหัวเข็มใส่ดีกว่า
แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อ
หัวเข็มเดี๋ยวนี้หัวสามสี่ร้อย
อืม อะไรที่เขาทำมาจากโรงงานน่าจะดีอยู่แล้วนะ
เขาต้องวิศวะเขาคิดวิเคราะห์มาแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อ
ใช่ ไม่งั้นก็
เราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์เพิ่ม
ถูกต้อง
อืมไปครับ <laughs> ฝากด้วยครับ อี พี นี้ไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวมารอดูว่าจะไปทำอะไรกันต่อจ้ะ
สวัสดีครับ วู้
ไปสวนเต้ยไปซื้อได้เครื่องนี้ใช้ดี